โอเคนะทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเคลียร์ดราม่าเลยดราม่าใน TikTok เนี่ยที่ผมลงคลิปเออสกินปืนที่เอ้ยเซต combo ที่ยิงแรงที่สุดไปนะก็ประมาณห้าแสนวิวแล้วนะเว้ยตอนนี้เนี่ยซึ่งก็มีคนแบบเถียงกันเยอะมากเลยเอ้ยพี่มี skin มันก็ดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้นะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมมาถอด skin ให้ดูเว้ยถอดสดๆเลยนะ ถามว่ามันสำคัญไหมพูดตรงๆเลยครับทุกคนมันสำคัญผมกล้าพูดเลยแต่ไม่สำคัญที่สุดนะเว้ยโอ้โหคือแบบเถียงกันเยอะแยะมากมายเลยว่าอย่างนั้นอย่างนี้บ้างโอ้โห เป็นดราม่าไปแล้วทุกคนผมทำคลิปมาเป็นแนวทาง เฉยๆนะทุกคนใครจะเล่นตามหรือไม่เล่นตามก็ได้นะทุกคนเออแล้วอีกอย่างหนึ่งประเด็นเกี่ยวกับนกเนี่ยคือแบบโหนกเยอะมากเลยทุกคนผมไม่รู้ว่าหมายถึงนกที่เป็นสัตว์เลี้ยงหรือนกที่เป็นม้าโลนะทุกคน คือนกที่เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วป่ะว่าแบบ ทำให้บินไกลขึ้นนะก็มีคนถามอีกไม่มีนกใช้อะไรพี่ ผมไม่มีนกครับอะไรแบบนี้แบบเพื่อนถามจริง <laughs> คือเขาอาจจะยังไม่รู้ไงบางคนก็ถามแบบประมาณสิบคนยี่สิบคนเลยมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูแต่ก็ถ้าหมายถึงมาโลเนี่ย ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ทุกคนเอา skill ตัวอื่นไปใส่ก็ได้นะใครที่ชอบ วิ่งเร็วก็ใส่เคลลี่ใส่โคโน่ใส่จัสตินอะไรก็ได้คนใส่อะไรก็ได้ที่ทุกคนอยากใส่นะผมก็บอกเสมอแหละว่าเซต combo ที่โกงสุดเนี่ยก็คือเซต combo ที่ทุกคนเล่นแล้วถนัดทุกคนเล่นแล้วชอบนะทุกคนทุกคนไม่จำเป็นต้องจัดตามผมทุกอย่างก็ได้นะเว้ยเอาของผมไปสักสอง skill แล้วทุกคนใส่เพิ่มอีกสอง skill ก็ได้นะครับทุกคน โอเคที่เหลือผมขอไม่ถอดแล้วกันนะ เพราะมันมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอยู่แล้วเนาะโอเคไปเจอกันในเกมเลย ไม่มีคนเลยเหรอวะเฮ้ย แต่ก็ดีแล้วทุกคนอย่าเพิ่งมีนะดูปืนผมสิ โอเคเขายังชั่วหน่อยนะ snipe นี่ผมผมไม่เล่นอยู่แล้วทุกคน snipe เนี่ย เฮ้ยไม่มีคนจริงดิ ถามจริงเพื่อน ด้านล่างนี่มีหรือเปล่าวะ โอเคพาราฟอร์ เอ้ยเอามีเฉย เขาได้เข้าบ้านไปแล้วนะผมชาร์จเลยเดี๋ยวผมชาร์จโชว์นะ ถ้าโดนปืนผมไม่มี skin นะทุกคนเห็นปะ แบบ skin ไม้อะไรเงี้ย skin original เลยนะ โอเคไปไหนหรอวะเนี่ยเสียงไม่มีแล้วนะ อ๋อนั่นไงผมเจอละ เอาก่อนเพื่อน เอ๊บ นี่ไงอาจจะเพราะต้นเกมหรือคนว่าแบบเออเขายังไม่ค่อยมีเกาะไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ถูกปะมันก็อาจจะยิงตายง่ายหน่อยอะไรประมาณนี้นะทุกคน เฮ้ยคนด้านหน้านู่นนี่หว่าเขาเห็นผมไหมวะเฮ้ย เนี่ยทุกคนเห็นปะ นี่ขนาดแบบผมไม่ได้ใส่ skin นะเนี่ยเห็นปะมันแบบเขาเรียกว่าไง สกินปืนอ่ะมันสำคัญก็จริงแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดเลยผมให้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะสำคัญครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งผมก็ให้ skill play ของตัวเองแล้วกันนะทุกคนแบบ ความสามารถในการเล่นของเราอะไรประมาณนี้นะทุกคนอย่างเมื่อกี้เห็นปะถ้าไม่มี skill ผมก็อาจจะแตกไปแล้วนะเว้ย skill ของชิโร่กับไฮโตะรวมกันอ่ะถูกปะ ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่ยิงผมเมื่อกี้เขาก็ใส่ skin ไว้เขาไม่ไม่มีทางผมว่าไม่มีทางที่จะถอด skin เหมือนผมนะ เสียงอะไรวะทุกคนเหมือนระเบิดจอยวอลเลยนะเอ้ยยังไงไอ้คน โคตรเจ็บมาดิ เอ๊บโอ้ยแล้วแหลกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ นี่ไง
Kill.
นั่นทุกคนปะ มันมันก็เล่นได้ไปทุกคนถ้าถ้าไม่มี skin จริงนะเราก็เลือกเล่นปืนที่มันยิงแรงนะไปทุกคน เอ อาร์ ก็อย่างเช่นแบบ เอ ซี แปดสิบ เล่นปืน Woodpecker เล่น เอส วี ดี เล่นกอซ่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะทุกคนมันก็ยิงแรงโดยที่ไม่ต้องใส่ skin ก็ได้นะ และอีกอย่างนึงเว้ยผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปของผมเนี่ยทุกคนที่คอมเมนต์ของผมเนี่ย ต้องมี skin อยู่แล้วแหละคงไม่มีใครแบบโอ้โหไม่มี skin สักกระบอกเลยอย่างนี้มันก็ไม่ใช่หรือว่าอันนั้นก็คือผู้เล่นใหม่แล้วนะทุกคนเออซึ่งก็แบบถ้าผู้เล่นใหม่ก็ต้องเจอกับผู้เล่นใหม่ด้วยกันเองถูกป่ะก็แบบ skin ปืน ก็คงจะพอๆกันอะไรแบบนี้นะ ก็นั่นแหละผมเชื่อว่าเอ่อประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้คำว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกคนเนี่ยมี skin ปืนกันอยู่แล้วเว้ยยิ่งรวมกับ skill พวกนี้อีกนะมันก็จะช่วยให้ยิงแรงมากยิ่งขึ้นนะทุกคนแต่บอกอีกทีนะ skin ปืนก็สำคัญเว้ยทุกคน มีมันดีกว่าไม่มีอยู่แล้วนะทุกคนสำหรับ skin ปืนเนี่ยแต่ก็ไม่มีเนี่ยก็อาจจะเล่นยากนิดนึงแต่ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นทุกคนมันก็อยู่ที่ skill การเล่นของเราด้วยอยู่ที่ปืนที่เราใช้ด้วยประมาณนี้นะทุกคนอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมก็แค่แบบมามาตอบ เขาเรียกว่าไงคำถามที่หลายๆคนสงสัยใน TikTok นะซึ่งเขาไม่ได้ถามผมหรอกแต่เขาแบบมาทะเลาะกันในในช่องของผมอย่างเงี้ยมันเหมือนมาเถียงกันอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ก็ไม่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 แปลกนะคนเพราะว่าเขาเรียกว่าไง การเห็นต่างมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วถูกปะโอ้ยคนนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนเพื่อน เข้าหัวผมติดตามเลยนะ ก็จะบอกแหละครับทุกคนว่าการเห็นต่างเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วเนาะแต่ผมแค่แบบมามาแสดงความคิดเห็นของผมเฉยๆ โอเคด้านหน้านี่ไงเฮ้ยคนอย่างเยอะทุกคนอะไรวะน่ะเดี๋ยวนะ มาดิ เอ๊บอุ้ยด้านนู่น มาดิ นี่ไงเต็มหัว เนี่ยแบบทุกคนขนาดไม่มี skin ปืนผมก็ยังลากหัวติดนะเว้ยผมก็ยังยิงแรงผมก็ยังแบบ ได้ kill นะเว้ยทุกคน แล้วผมก็เชื่อว่าคนด้านหน้านี้ก็น่าจะมีเกราะนะ โอเค ก็จะบอกแล้วครับทุกคนว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ผมเอาลง YouTube นะเดี๋ยวผมก็จะแบบ ทำอีกคลิปนึงที่เป็นหนึ่งนาทีแล้วก็จะไปลง TikTok นะให้ทุกคนที่แบบสงสัยเกี่ยวกับคลิปคลิปนั้นเนี่ยมาดูในที่ YouTube ได้นะเว้ยทุกคนก็ที่บอกแล้วครับว่ามันมีหลากหลายคำถามมากเลยเว้ยร้อยกว่าคำถามอ่ะโอเคมันอาจจะไม่ถึงหรอกแต่เยอะอะทุกคนถ้าให้ผมตอบไปคลิปเนี่ยมันก็คงจะแบบสิบยี่สิบคลิปเลยนะทุกคน เดี๋ยวหน้า ก็เห็นผมด้วยเนี่ยมาดิ เห็นปะผมก็ยังยิงหัวติดนะเว้ยแต่อันนี้เขากดนั่งทำไมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เออเว้ยผมผมก็ยิงหัวติดนะ โอเคคนด้านหน้าเอ้ยใครตั้งกับระเบิดวะเดี๋ยวนะมีคนวางกับระเบิดครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนวะ ด้านหน้าเนี่ย มาดิ เนี่ยทุกคนยิงอย่างแรงเห็นปะขนาดไม่มี skin นะเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว มาดิเพื่อน นี่ไงนี่ไงเกือบแตกทุกคนเห็นปะขนาดคนนั้นมี skin นะเนี่ยแต่ skin อะไรไม่รู้นะผมผมมองไม่ทันนะทุกคน แต่ก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่า skin ปืนมันสำคัญนะเว้ยถ้าผมมี skin ปืนเนี่ย ผมก็คงจะยิงเขาแตกตั้งแต่แบบตั้งนานแล้วเลยนะผมว่าเนี่ยเลือดผมคงไม่ลดเยอะขนาดนี้หรอกนะทุกคน แต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับทุกคนไม่มีมันมันก็เล่นยากขึ้นนิดนึงนะทุกคนถ้าฝีมือเราดีจริงเนี่ยดีจริงๆเลยนะ สกินปืนเนี่ยก็ ก็มีความสำคัญน้อยลงไปอีกนะทุกคนแต่ก็ย้ำอีกทีนะว่ามันสำคัญเว้ยทุกคนมันสำคัญจริงๆนะสำหรับสกินปืนเนี่ย อะไรด้านหน้าผมวะเอ้ยคนเหรอ นี่ไงเฮ้ยคนนี้เราเขาไม่พันยาเลยเฮ้ย เออเว้ยไม่พันยาเฉยหรือว่าเอ้ยด้านหน้าเดี๋ยว เอ๊บ เดี๋ยว เอาไป อือเข้าวงดีกว่าทุกคนวงแรงนะเว้ย ปล่อยเข้าไปนะเพราะว่ายังไงเขาโดนวงกินอยู่แล้วนะยังไงเขาก็ต้องเข้าวงแหละเราสามารถดักวงเขาได้นะเว้ยเออมันอยู่ที่วิธีการเล่นด้วยนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าแบบเออสกินปืนสำคัญสุดอะไรแบบนี้นะมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะเว้ยทั้งเขาเรียกว่าไงเอ้ยรถมา น่าจะด้านล่างนู่นนะ มีทั้งวิธีการเล่นมีทั้งเหลี่ยมที่เราเล่นมีทั้งปืนที่เราเลือกใช้นะทุกคนมันมีหลากหลายอย่างมากๆเลยนะเว้ยไม่ใช่แค่สกินปืนอย่างเดียวเนาะ ไปดิ อู้เดี๋ยว เอ๊บ นี่ไงเต็มหัวเห็นป่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยซ้ำไม่แตกเฮ้ย เอาทุกคนโดนลาดเอาเพื่อนอะไรนี่ โอ้เกินนี่แหละครับทุกคนถ้ามีสกินปืนเขาแตกไปแล้วนะแต่หน้านี่ไงดูดิ ครับให้ต่อทำงาน เฮ้ย เนี่ยทุกคนยิงโคตรแรงเห็นป่ะสี่สิบเก้าเลยนะเว้ยขนาดแบบเออไม่มีสกินปืนนะมาดิ ครับ อืมเขาแตกไหมวะเนี่ยมาดิ มาดินาย นี่ไงเฮ้ยต้องรีบซ้ำทุกคน เออกระทะกระทะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย เอา เอาคนโอ้โหเลือดเหลือห้า ถามจริงโอ้โหเขาจู๊ผมว่าอะไรน่ะทุกคน โอ้ อะไรวะเนี่ยเล่นพลาดโอ้เขาเขาแตกแล้วว่ะทุกคนโอ้อะไรวะเนี่ยผมเอาคลิปนี้ลงดีไหมวะ เล่นเกมใหม่ไหม โคตรเสียดายเลยว่ะแต่ก็นั่นแหละผมก็เชื่อว่าทุกคนก็แบบเริ่มเข้าใจอยู่บ้างแล้วนะว่าความสำคัญของสกินปืนเนี่ยมันไม่ได้มากขนาดนั้นทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกเกมแล้วกันนะ เฮ้ยหลังคาเล่นผมไม่นี่โอเค สวยผมฟ้านะผมอ่ะคนอยู่ข้างๆนี่นะ มาดิไหนวะ นี่ไง ครับ มาดินาย นี่ไง โอเคเกมนี้ผมเล่นปืนลูดให้ดูดีกว่านะเพราะว่าเมื่อกี้เล่นลูกซองให้ดูแล้วทุกคนเกมนี้เรามาเล่นปืนลูดกันบ้างนะอุ้ยโอเค เอ็ม พี ไฟว์ ครับทุกคน สวยสวยสวย เฮ้ยมีคนจริงด้วยวะ ผมดันเลยนะผมดันโชว์เลย เอาไป มาดินายเฮ้ยคนด้านบนก็มีขอยิงตัวนี้ก่อนนะ เฮ้ย โอ้ทุกคนผมพลาดว่ะ โอเคยังยังยังแก้ไขได้อยู่นะ อ่ายิงเราไม่ได้นะเพื่อน นี่ไงลงมาทำไมนะเห็นไหมทุกคนมันอยู่ที่วิธีการเล่นมันอยู่ที่เหลี่ยมของเราอยู่ที่ step การเล่นของเรานะทุกคนมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากๆเลยนะเว้ยมันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ย skin ดีแล้วเราจะชนะเสมอไปนะแต่ก็ย้ำอีกทีนะคนผมย้ำอีกทีนะว่ามันสำคัญจริงๆแต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะเว้ย คือถ้าเรามี skin ดีเนี่ยมันก็เพิ่มโอกาสให้เราชนะถูกป่ะถ้าเรามี skin ดีแต่ถ้า เรามี skin ดีแต่เรา ไม่ตั้ง ice wall เนี่ยเรายืนวัดกับคนอีกคนนึงเฉยๆอะไรเงี้ยเขาก็สามารถลากหัวเราได้อะไรแบบเนี้ยทุกคนนึกภาพออกปะเออแล้วก็มีคน มีน้องคนนึงเม้นประมาณว่าแบบ เฮ้ยลองเอาคนที่มี skin กับไม่มี skin ยืนวัดกันตรงๆไหมอะไรแบบนี้นะซึ่งผมมองว่ามัน มันจะวัดแบบนั้นไม่ได้นะเว้ยเพราะว่าถ้าเล่นจริงๆอ่ะมันไม่มีใครยืนวัดกันตรงๆแบบนั้นหรอกถูกปะ คือคนก็ต้องแบบมีกระโดดบ้างมีตั้ง ice wall บ้างมีม้วนโคโน่บ้างมี snap ยิงบ้างถูกปะมันก็แบบเป็น step ของทุกคนไปเนาะซึ่งก็นั่นแหละผมมองว่า step นี่แหละมันมันช่วยทำให้เราเก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งนะเว้ยมันไม่ใช่แค่ skin ปืนนะแต่ก็ย้ำอีกทีนะคนไม่ย้ำรอบที่ร้อยแล้วมั้งว่า skin ปืนก็สำคัญนะเว้ยผมไม่ได้บอกว่ามันไม่สำคัญนะแบบเฮ้ยทุกคนไม่ไม่ต้องใส่ skin ปืนถอด skin ปืนเล่นแม่งเลยอะไรมันก็ไม่ใช่นะทุกคน ก็อย่างที่บอกแหละครับทุกคนว่ามีมันดีกว่าอยู่แล้วนะทุกคน เฮ้ยเสียงรถตรงไหนวะซ้ายมือเหรอนี่ไงเขาเห็นผมไหมวะเนี่ย โอ้โหมาดิ ครับ เอ็ม พี ไฟ ผมใส่เก็บเสียงเหรอวะเออเว้ย มาดิ นี่ไงเห็นไหมทุกคน ขนาดผมไม่มี skin นะเนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือเราด้วยนะเว้ยมันไม่ใช่แค่แบบเรามี skin ปืนอัปเกรดแล้วเนี่ยเราจะชนะทุกคนในเกมมันก็ไม่ใช่ถูกไหมทุกคนมันก็อยู่ที่ step ด้วยนะมันก็มีหลายครั้งเว้ยทุกคนที่ตัวผมเองเนี่ยใส่ skin ลูกซอง Dead Eye แล้วผมก็โดน คนใช้ลูกซอง skin อะไรไม่รู้ยิงแตกก็มีทุกคนบางครั้งผมใช้ซองแปดนัดก็โดนซองควงไม่มี skin ยิงแตกก็เป็นบ่อยนะคนแต่ผมแค่ไม่เอาลงให้ทุกคนเห็นเฉยๆนะเพราะผมอายไง <laughs> เอาลงไปนี่แบบโอ้โหอะไรไม่รู้นะทุกคนแต่ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็เคยโดนแบบผมแหละเคยโดนคนที่แบบ ไม่มี skin ถอด skin เล่นยิงแตกอะไรแบบนี้ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนที่เคยโดนเนี่ยน่าจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไปนะครับทุกคน แล้วคนด้านหน้านี่ว่าไอ้วอลผมยิงเขาแตกหมดวะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวโอเคโชคดีที่มีเก็บเสียงครับทุกคน แล้วคนตรงนั้นก็มีเฮ้ยไม่เห็นกันเหรอเพื่อน นี่ไงผมยิงแตกก่อนไงแล้วเขาไปเก็บของแล้วคนนี้เกาะหนาอยู่นะ มาดิ ครับ โอ้ย เดี๋ยวนะ มา อือหือ มาดิ โอ้ยไม่แตกอีกเหรอวะ เอ้า โอ้โหยังไม่แตกอีกทุกคนเราดันเลยนะมาดิ เอาคนน่าแตกแล้วนะ นั่นไง เอ็ม หกสิบ ว่ะเฮ้ย ลองเขาเจาะไอ้วอลนี่ทุกคนปืนนี้มันเจาะไอ้วอลแรงนะโอ้โหเสียงแหบด้วยเห็นปะ <coughs> เสียงแหบเลยว่ะเฮ้ย ดูเดี๋ยวโอ้โหทุกคนปืนอย่างแรงเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนใจเย็นเห็นไหมทุกคนเจาะ ice wall อย่างแรงปืน โอเค รอดไหมวะทุกคน รอดไหมเฮ้ยโอ้โหไม่รอดทุกคน โอ้ยังเสียดาย <laughs> โอ้ก็นั่งในวงเป๊ะเลยว่ะทุกคนเห็นปะผมว่าแล้วว่าเขาต้องไปดักวงผมจริงๆนะผมไปช้าว่าอย่างเสียดายเลย แต่นั่นแหละทุกคนผมก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายไป ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะทุกคน ย้ำอีกครั้งนะครับทุกคนว่าสกินปืนมันสำคัญแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างนะทุกคนแต่ก็ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมันสำคัญแต่ไม่ใช่ทุกอย่างแต่ก็แบบไม่ถอดสกินเล่นเลยอะไรแบบนี้ทุกคนมันก็ไม่ใช่นะทุกคน ถ้าเรามีสกินเนี่ยมันก็ดีกว่าไม่มีอยู่แล้วทุกคนอารมณ์เหมือนมีตังค์อะทุกคนมีตังค์เยอะมันก็ดีกว่ามีตังค์น้อยอยู่แล้วถูกปะเออนั่นแหละนะอารมณ์เดียวกันแหละผมก็คิดว่า ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงให้ทุกคนเห็นภาพนะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเว้ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้ก็แค่นี้แหละนะซึ่งทุกคนเห็นปะ สกินปืนผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายเลยนะเว้ยก็สกินปืนฟรีด้วยซ้ำนะบางปืนเนี่ย บางปืนก็ได้ใน rank บ้างบางปืนก็ได้ตั๋วสุ่มฟรีแล้วก็ได้บ้างอะไรแบบนี้นะ เอาจริงผมไม่มีสกินอัปเกรดนะเว้ยเผื่อใครยังไม่รู้นะมีแค่ ยู เอ็ม พี ที่แจกฟรีอะนับปะ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนสกินปืนผมก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะก็ถามว่ามีเติมไหมมันก็มีบ้างนะทุกคนแต่ก็ส่วนน้อยทุกคนแบบโอ้โห ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไม่รู้นะเว้ยส่วนใหญ่เป็นสกินแจกฟรีนะทุกคนแค่นี้แหละนะ